มาสิพาไปเบิ่งตะเว็นขึ้น มันสิขึ้นบ่มื้อเนี่ย ตะเว็นน่ะ มันคือเป็นครึ้มๆคือฟ้าคือฝนสิตก กินูนสิลงขุมบ่วะ <laughs> ฝนตกแล้วบ้านเฮากินูนก็ลงฮูแล้ว ไปขุดกินูน สวิตเซอร์แลนด์ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้พี่น้อง สิมีกินูนบ่ล่ะ สาวตุ้มสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิวตะเว็นขึ้นเด้อ มาเฮ็ดเวียกคือเก่าแต่ว่ามาก่อนเวลา มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดนักขัตฤกษ์เนาะ รถเมล์รถหมอกก็สิบ่หลายเดะ เพราะฉะนั้นก็มีชั่วโมงละคัน สาวตุ้มก็ออกจากบ้านมาก่อน บ่ซั้นมันสิบ่มีรถเมล์เนาะสิย่างไกลเติบพู้นล่ะสองกิโลบ่ย่างหอมเดะ มาฮอดก่อนเวลาตามระเบียบ พาพี่น้องไปเบิ่ง ตะเว็นขึ้นเนาะไปเบิ่งวิว ไปเบิ่งวิวภูเขาเอลป์ภูเขามองบลอง โอ้ของลดราคาห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดลดราคาเด้พี่น้อง ยังแพง บ่มีผู้ใดเดะนำหนทาง มีสาวตุ้มผู้เดียวนี่ล่ะ ขณะนี้คุณกำลัง <laughs> ขณะนี้ขณะนี้คุณกำลัง รับชมการถ่ายทอดสดจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะพี่น้อง สถานีโทรทัศน์สาวตุ้ม บ้านตำแย บ่แม่นโทรทัศน์โอ๊ยเว้าผิด สถานีสถานี YouTube สาวตุ้ม บ้านตำแย พาพี่น้องมาพบกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เช้าวันศุกร์ ที่ยี่สิบที่เท่าไหร่วะ ที่สามสิบมีนาคมเนาะพศสองพันห้าร้อย ห้าร้อยเท่าไหร่พี่น้องหกสิบเจ็ดเด้ จื่อบ่ได้เด้พศไทยอะ เวลาเจ็ดโมงกับยี่สิบสองนาทีเนาะ สาวตุ้มมาชมบรรยากาศด้วยค่ะมามามาคุณเก๋สวัสดีค่ะ สาวตุ้มจะพามาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้น ที่สวิตเซอร์แลนด์ มันจะมีหรือเปล่าล่ะพระอาทิตย์อะ เพราะว่าบรรยากาศมัน ขมุกขมัวคลุมคลัวคลุมเครือเหลือเกินเนาะ กำลังพาพี่น้องเดินทางมาที่ริมทะเลสาบ เพื่อที่จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้น โอ้ยมันไม่มีหรอกคุณเก๋มีก็น้อยนิดเดียว คุณเก๋สวัสดีค่ะนะคะเอ๋ยน้องกินแซ่บสวัสดีค่ะนะคะ พี่สาวตุ้มสวัสดีค่ะเพื่อนว่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube สาวตุ้ม บ้านตำแยเด้อนะคะเอ๋ยน้องกินแซ่บให้หัวใจมา นี่ละวิวพูนแดงๆคุณ ตะเว้นสิขึ้น มันก็สิมีบ่หลายเนาะยังหนาวอยู่พี่น้องเอ้ย สวยค่ะสวยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม จะอวยให้ดูนะ บรรยากาศก็จะเป็น มิดมิดมีมีจังซี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เนาะ ผู้คนเขาเจ้าก็พักผ่อนกันเนาะมื้อนี้วันศุกร์ก็จริงแต่ว่าเป็นวันหยุด แสงทองสีสวย อันนี้คือโบสถ์นะคะ นานแล้วสาวตุ้มไม่ได้เข้าโบสถ์ เดี๋ยวเราไปชมกันฝั่งนู้นว่าแสงทองสีสวยฝั่งนี้มันจะเป็นเช่นไรเนาะ เออ มาเบิ่งทั้งพี่กัน โอ้ ดอกไม้พวมขึ้นพี่น้องเอ้ย อีก อีกสิบมื้อเนาะ สาวตุ้มสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เทศกาลทิวลิป มันกำลังสิ บาน แต่ว่ามันบ่ทันบาน ส่วนหลายก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ทิวลิป มันก็สิพะเหยาะพะแยะเห็นบ่ อันนี้คือดอกทิวลิปเด้อนี่ แต่ว่าบ่ทันบานเนาะพี่น้อง เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีดอกอย่างอื่นแกมเข้ามาด้วย มีดอกนี้พวมงะ <laughs> กำลังจะบานนี่ดอกนี้ แต่ยังไม่บานเสียทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไปตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดูดอกบานหรอก ก็จะมีบานแค่สองดอกนะที่เกิดก่อนใครโตก่อนใครเนาะ ดอกนี้ก็สวยนะคะ คุณเก๋ขา น้อง เอ้ยน้องกินแซ่บดอกนี้ก็งาม จักเป็นดอกยังล่ะสาวตุ้มน่ะไม่ได้รู้จักชื่อดอกไม้หรอกพี่น้องเอ้ย นะคะ ชอบแต่ไม่รู้จักชื่อ เพราะว่ามันไม่ใช่ดอกไม้ถิ่นบ้านเราเนาะ สาวตุ้มก็เลยไม่ได้ศึกษาเท่าไหร่ รู้แต่ว่ามันสวย เดี๋ยวเราไป ดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ว่ามันจะมีไหม แต่ว่าหน้ามาโดน ลม กระแทกเข้ามาจากฝั่งทะเลสาบนี่ก็จะ หนาวหน่อยเนาะ ตามระเบียบถุงมือไม่เคยถือมาหรอก เพราะคิดว่ามันจะไม่หนาวขนาดนั้น แต่ว่าถ้ามาอยู่ตรง เอ่อ ชายทะเลเนาะ แล้วก็อยู่มุมสูง ลมทะเลมันก็จะพัดตีขึ้นมา มันก็จะ โดนหน้าโดนหนาว นี่ไงคะ โอ้ย เก้าสิบคนเด้อ หนึ่งนิ้วโป้ง ขอบคุณหนึ่งนิ้วโป้งเด้อนะคะ พูดมุมนู้นก็จะเป็น บ้านหลังนู้นนะ เห็นไหมไกลๆลิบลับคงไม่เห็นหรอกนะคะ บ้านหลังนู้น บ้านหลังนี้ หลังนี้ นี่ตัวอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านของมิเชลชูมาเกอร์นะคะ เป็นนักขับรถ อ่า ฟอร์มูล่าวันเนาะ ซึ่งตอนนี้เขาก็ป่วย ป่วยเป็นผักเป็นปลาอยู่นะคะ บ้านเขาก็จะอยู่ที่นี่เนาะ นะคะ คุณเก๋ยกโป้งนะคะ สีทองแสงทองสวยสวยบรรยากาศดีสวยค่ะ บรรยากาศดี คุณเก๋บรรยากาศดีแล้วก็เงียบสงบนะคะ ไม่ต้องมัว ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวว่าจะมี ขี้หยุกขี้ยามานั่ง อะไรตรงนี้เนาะ เดี๋ยวสาวตุ้มจะเอากระเป๋าอาหาร ไปตั้งไว้ตรงนี้ก่อน ไปตั้งไว้เก้าอี้สีแดง แล้วสาวตุ้มจะพาพี่น้องไปชม บรรยากาศความงามของทะเลสาบเจนีวานะคะ เอามีลุงมา ลุงจ้าลุง ฝั่งนี้คือฝั่งเจนีวา แต่ว่ามองไม่เห็นน้ำพุนะคะ น้ำทะเลสาบก็จะเอื่อยเอื่อยน้ำมันสิลดเนาะ น้ำมันลดลงมาฝนมันไม่ตก หรือว่าเขาดูดไป ไปรดต้นไม้สาวตุ้มก็ไม่รู้แต่น้ำลดลงเยอะมากนะคะ มันจะขึ้นอยู่แต่มันจะขึ้นเยอะหรือเปล่าล่ะ ทางนู้นน่ะแดงๆเหลืองๆนู่นนะคะ มันจะขึ้นเยอะหรือเปล่า โอ้ ให้ดูใกล้ๆเนาะ ทั้งหมดนี่คือ อ่า ภูเขาเอลฟ์นะคะ แดงๆอยู่ มันก็น่าจะขึ้นอยู่เนาะ แต่ว่ามันจะไม่แรงเท่าไหร่ พอโตขึ้นมาอยู่ทั้งหลังสัน พอโตมายืนหลีอยู่ทำไมสิ สาวตุ้มก็จะให้ดูภูเขา ซูมให้ดูนะคะ มันก็จะขยับเขยื้อนหน่อย เพราะเวลาเราซูมแล้วมันก็จะ อ่า เวลาเราไม่นิ่งเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะดิ้นๆหน่อยเนาะนะคะ ขอบคุณคุณเก๋ ขอบคุณเอ้ยน้องกินแสบเด้อ เขามาชมไลฟ์สาวตุ้มเนาะนะคะ เทือกเขาไม่มีปีนี้เนาะ หิมะไม่หลาย หิมะไม่เยอะ หิมะละลายยังไม่ทันมาหายหนาวเลย หิมะละลายหมดแล้ว เนื่องจากว่า อ่า อากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะ เขาเรียกอะไร ภูมิภาวะโลกร้อนเนาะ ซึ่งปกติแถวภูเขาทะมึนเนี่ย หิมะจะปกคลุมทั้งปีนะ แต่นี่ยังไม่ ยังเพิ่งจะยังไม่สิ้นมีนา หิมะละลายหมดแล้วนะคะ บรรยากาศดีสวยๆค่ะ สาวตุ้มชอบค่ะ สาวตุ้มชอบมานั่งตรงนี้ เวลาเลิกงานหรือว่าเวลาก่อนเข้าทำงานเนาะ ถ้ามีเวลาสาวตุ้มก็จะแวบมานะคะ ทีก็มาเจอแมว บางทีก็มาเจอคน เจอแมวก็เล่นกับแมว ถ้ามันให้เล่นเนาะ ถ้ามันไม่ให้เล่นก็แค่เรียกมัน โอ้ย ลุงเขามายืนแบบนี้น่ะ เขายืนรอใครเนาะลุงนี่เนาะ เมื่อเนี่ยนั่นลุงผู้เดียว ถ้าจะลงไปข้างล่างตรงนี้มันก็มีน้ำเฉะเนาะ สาวตุ้มก็คงไม่ลงไป หรือว่าจะลองลงไปดู โอเค เดี๋ยวสาวตุ้มลองลงไปดูซิว่าเผื่อมันได้ได้ดูมุมกำแพงเนาะ มันหนาวอยู่นะ ขนาดว่าสาวตุ้มใส่เสื้อสองชั้น เดี๋ยวพาลงกระไดหน่อย ซึ่งมันจะมีน้ำขัง อืม อันนี้คือด้านล่าง ปีนี้ไม่มีใครมาทำสวนเลย อันนี้คือสวนผักชาวบ้านเนาะ ที่เป็นทางเทศบาลเขาให้เนื้อที่ แต่ว่าก็ต้องมาจับจองกันนะเนาะ มันก็จะจับจองกันมาเหมือนกับสปก.อะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะคะ แต่ปีนี้ไม่เห็นมีใครมาทำสวนเลย ไม่มีใครมาสาวตุ้มจะมาจองเลยนะคะ เออ มันก็ได้เท่านี้เนาะ มันลงไปเยอะไม่ได้ ก็จะได้เท่านี้ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นสวนหย่อมแล้วก็ ขอบคุณหัวใจล่องลอยนะคะ จะเป็นสวนหย่อมแล้วก็ปลูกปลูกองุ่น สำหรับทำไวน์ ไร่ไวน์ตรงนี้มันจะมีจำนวนปริมาณที่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าองุ่นตรงนี้มันจะเป็นอยู่ใกล้น้ำแล้วก็อยู่ ที่สูงหน่อย ซึ่งรสชาติของไวน์ก็จะแตกต่าง กันไปกับการผลิตกับการเกิดของ เนื้อที่ของการ ปลูกไวน์เนาะ ซึ่งตรงนี้ไวน์จะแพงมาก กว่าจะได้ขวดนึงเนี่ยต้องจองกันข้ามปีนะคะ สองสามปีก็มีนะคะ ตามคิว เพราะว่ามันไม่เยอะเนาะ ตรงนี้ก็คือปลูกไวน์นิดหน่อย แล้วก็ มีดอกไม้ประดับประดาไป แล้วก็มีองุ่นด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อุ้ยเขาบอกจองกัน สามสี่ ปีนะ นะคะ ส่วนคฤหาสน์อันนี้ที่สาวตุ้มเคยมาเนาะ มันก็จะเป็นคฤหาสน์ผีสิง แต่ตอนนี้เขาก็ เรโนเวทซ่อมแซมปรับปรุง รู้สึกว่าจะเพิ่มขึ้นไปอีกสี่ชั้น นะคะ ทะเลสาบตอนนี้ลมลมขึ้นเหนือเนาะ ขึ้นเหนือเนาะลมลมลงใต้ ลมพัดลงไปทางใต้เนาะ คลื่นก็จะไปทางใต้ พอพระอาทิตย์ขึ้นนี่ก็จะ สีแดง แต่ว่าไม่น่าจะขึ้นแล้วเพราะว่าพระอาทิตย์เขาบอกพระอาทิตย์จะขึ้น อ่ะเจ็ดโมงครึ่งตอนนี้ก็เจ็ดโมง สามสิบเอ็ดนาทีเนาะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เสียงกาเนาะ นะคะ สวนผักบ่มีไผมาทำอ๋อมีต้นกระเทียมอยู่นิดหน่อย แล้วก็มี แต่ว่ามันไม่เยอะคือเหมือน สองสามปีที่แล้วเขาเจ้าเฒ่าบ่เขาเจ้าบ่ เขาเจ้าบ่เฮ็ด สวนบ่นะคะ คุณเก๋ให้หัวใจสีม่วงมานะคะ คุณเก๋บอกสู้สู้ว่าซั่นโอ้วันนี้เป็นวันทำงานสาวตุ้ม มันก็ต้องสู้แหล้วเนาะเพราะถ้าเราไม่สู้มันก็ ไม่สู้ก็คือถอย แต่ว่าสาวตุ้มไม่มีทางถอยหรอก มันก็ต้องสู้ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปนะคะ ร้อยร้อยนะคะ เต็มร้อยเลยเหรอ นนเครื่องบินกำลังจะมา สนามบินอยู่ประมาณสิบเก้ากิโลจากมุมจากตรงที่สาวตุ้มยืนอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาสาวตุ้มจะไปเมืองนอกสาวตุ้มก็จะไปขึ้นเครื่องบินตรงนั้น อันนี้คือ คฤหาสน์ ที่เป็นของคหบดีผู้มั่งคั่ง แต่ตอนนี้มันก็ได้ล่มสลาย แล้วก็มอบครอง มอบอำนาจครอบครองให้แก่รัฐบาล ให้แก่เทศบาลเนาะ เพราะว่าเจ้าของเขาคงไม่มีเงินจะมาซ่อมแซมรักษา ก็เปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ต้องเสียสตังค์เข้าไป สิบแปด แฟรงค์ สิบแปด แฟรงค์เป็นเงินบ้านเราก็แฟรงค์หนึ่งก็สี่สิบสี่บาทเนาะ สาวตุ้ม อุ้ยมีเหยี่ยวมา ตัวเบ้อเร่อเลยเห็นไหมคะ แห้งไหมพี่น้องหูจักบ่แห้ง นี่นี่นี่บินอยู่นี่ บินหาของกิน แต่ว่าไม่จอดพักที่ไหน บิน บินเรื่อยๆ บินโฉบเฉี่ยว เอาไปแล้วนะคะ ยังไม่ไปมาทางนี้ ไม่มีหรอก คุณเก๋พระอาทิตย์คงไม่ขึ้นแล้ว มันก็ได้แค่ขอบแดงๆแบบนี้ มุมนี้ก็คือ พระอาทิตย์กับเครื่องบินเนาะ นี่คือสายการบิน Air French หรือเปล่า เห็นไม่ชัดนะคะ วิวทะเลแล้วก็วิวภูเขาเนาะ รุ่นมาอีกลำหนึ่งเครื่องบินไฟแมบแมบมา เสียงนกเสียงกาหวีดวิวนะคะ เออ ลมมาคือมันหนาวแท้ อ่า พวกเดินหมาเนาะ ใครมีหมาก็พาหมาออกมาเดิน สองคน สาวตุ้มไม่กล้าไปถ่ายเขาเพราะว่าเดี๋ยวเขาว่าเอานะคะ อ่าเขาหันหลังแล้ว ก็พาหมามาเดิน พวกที่ พวกที่มีหมานี่เป็นภาระ หนาวก็ต้องออกมาเดิน ร้อนก็ต้องออกมาเดิน ฝนตกก็ต้องออกมาเดิน เพราะว่าต้องพาหมาไป ไปถ่ายดินะคะ ไม่มีแล้วล่ะ คุณเก๋ขา พระอาทิตย์น้อง น้อง เอื้อยน้องกินแซ่บ คือสิบ่ขึ้นแล้วล่ะ คือสิขึ้นแต่แค่เท่านี้ล่ะ เพราะว่าหมอกเมฆมันหลายเนาะ ฝนก็สิตก มื้ออื่น มื้อฮื้อ มื้อตื้อ มื้อตึง สี่มื้อฝนตก เพราะฉะนั้นก็บ่มีบ่เห็นดวงเห็นจันทร์ดอก เห็นแต่แดงๆซ้ำนี่แหละค่ะ สาวตุ้มว่าซั่นนะคะ ก็จะเห็นวิวเท่านี้เนาะ แล้วก็วิวภูเขาแต่หิมะจะละลายหมดแล้วขนาดสูงขนาดนั้นนะ สาวตุ้มน่ะ อยากไปภูเขาแต่ว่ายังไม่มีเวลา พอมีเวลาก็ฝนตก ไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้หรอก โอ้ เป็ด เป็ดบิน ปัดเก่งแท้วะ เป็ดบินไปหา หา หาทำรัง เพราะฤดูวางไข่จะเป็นช่วงนี้เนาะ เป็ดก็มีคู่รักแล้วก็เกิดลูกเกิดเต้าเกิดไข่นะคะ โอ้ยไม่มีขนมมาให้กินแล้วนกจ๋า ยังไม่ได้เข้าที่ทำงานเลยลูกเอ้ย ถ้าเลิกงานน่ะได้กินขนม ได้กินขนมปัง แต่ว่าตอนนี้สาวตุ้มยังไม่ได้เลิกงาน ยังไม่ได้เข้างาน ก็เลยไม่มีขนมปังให้นกกินเนาะ โอ้ขอบคุณอ่ะ คุณเก๋แล้วก็เอื้อยน้องกินแซ่บเด้อที่เข้ามารับชมไลฟ์สาวตุ้ม ว่าจะพามาดูพระอาทิตย์ขึ้นหน่อย มันไม่มีแล้วไง มันไม่ขึ้นไง เมฆหมอกมันเยอะ มันก็ได้แค่เท่านี้ แล้วก็ชมบรรยากาศ เงียบสงบ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะ มันก็ขึ้นแดงๆเท่านี้แหละคุณเก๋ขาน้องเอ้ยน้องกินแซ่บขามันบ่หลายปานนั้น มันบ่หลายไปกว่านั้นแล้ว ฝนจะย้อยอยู่นะเห็นไหมดำๆน่ะ นะคะ ไปสาวตุ้มจะพาเดิน เนี่ยมันก็มีน้ำขังเนาะ ตกน้ำป๋อมแปมไปทางนี้ขึ้นกระไดกัน เขาจะมีหินกรวดหินทรายแบบนี้เนาะสำหรับให้คนเดิน โอ้ อันนี้มันแตกมันพัง มันพังใครเอาไปไหนแล้วเนี่ย มันแตกมันพังรูโบเลยเห็นไหม จริงเป็น อ้อมันไม่ใช่พังเขาทำเป็นลาย โอ้สาวตุ้มก็ไปบอกว่ามันแตกมันพังเขาบอกสร้างมาเถอะน้ำมันไม่มีเขาก็ไม่เปิดน้ำพุเนาะพี่น้อง ไม่มีค่ะ คุณเก๋ค่ะ ไม่มีพระอาทิตย์ขึ้น แค่มีแสงเท่านี้แหละนะคะ ก็ขอบคุณ คุณเก๋กับเอื้อยน้องกินแซ่บเนาะค่ะมาเบิ่งวิวยามเช้า อากาศหนาวคัก สายการบินบรุกเซลแอร์ไลน์มาแต่เช้า สาวตุ้มว่าจะจองตั๋วสายการบินนี้มันมาแต่เช้าเนอะออกตั้งแต่ตีห้าโอ้แหกขี้ตามาสนามบินนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยสาวตุ้มก็จะลงจากไลฟ์เนาะแล้วเดี๋ยวก็จะไปดูอีกมุมนู้นว่ามันจะเป็นเช่นไรเนาะอันนี้คือมุมในเมืองเนาะมุมนี้คือมุมในเมือง ใครที่มีบ้านริมทะเลสาบก็จะราคาแพง ส่วนอพาร์ตเมนต์ก็จะค่าเช่าก็แพงนะคะ อันนี้คือมุมในเมือง หันหน้าลงทะเลสาบชมวิว ทะเลสาบเวลาหิมะตกก็สวย โอ้ยกาบินข่วมหัวสาวตุ้ม ขอบคุณหลาย ๆ เด้อนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สาวตุ้มก็ขอลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปทำงานแล้วค่ะคุณเก๋ค่ะเอื้อยน้องกินแซ่บค่ะ ขอให้เป็นวันดีๆสำหรับทุกคนเด้อขอบคุณที่เข้ามารับชม พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสำหรับไลฟ์นี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เสียงนกกืดกืดกืด